ครับผมวันนี้ก็จะมา เกี่ยวกับเล่น DEADTRIGGER part ที่3นะ เล่น normal ปานกลาง สำหรับบทลงโทษนี้ผมยังไม่ทำนะ ยังไม่ทำนะ
โต
ตรงไหน
ตู้รองเท้า
พวกแกรู้ไหม หอในของเราอ่ะมีตำนานอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ จะมีอยู่ศุกร์หนึ่งที่
อืม
คุณตำรวจ
อ๋อ เข้าใจละ
ผู้ชายจะมาขอหญิงสาวเป็นนางงานหนึ่งด้วยดอกกุหลาบ และถ้าหญิงสาวตอบตกลง
ใคร โอ้
ก็ได้รักกันตลอดไป
หัวขาด
ที่แกเล่ามาเนี่ยมันก็คืองานสนุกเรื่องเกิดเรื่องกับคุณพี่ไม่ใช่เหรอ
Headshot
ใครเขาก็รู้กันปะ แล้ว เหล่าชะนีน้อยเอ๋ย
โอ้
ก็เพราะว่าที่รู้ๆกันเนี่ยก็ไม่
เฮ้ย
ทันไปนะสิ
เฮ้ยเข้าหัวจริง
และคนที่
เฮ้ยยิงผิด
กันเนี่ยมันต้องทำอีกเรื่องหนึ่ง
หลุดไปนั่งกินข้าว
ในเวลาเที่ยงคืนตรง
ยิงซ้ำมันอีก
ต้องนั่งชิงช้าที่อยู่
เนี่ย
ตลกมันไม่ค่อยเปิด
ขา ขาขาด
เราทั้งคู่ก็จะได้รักกัน
ใคร เอาขา โอ้สอง
แค่นั่ง
ล้มล้ม
ดูแลคุณแม่นะ
อ๋อมันขยับกระสุนได้
งง
นี่ โอ้โห เอาเพิ่ม
เหล่าชะนีน้อยเอ๋ย
เออเออเออ
มีรุ่นพี่คนหนึ่ง
เออ เออ
ไปนั่งชิงช้ากับพี่เดือนกันนะ
เออ เออ บึ้ม ขอซ้ำอีกนัด จบละเหลือ อย่า
รุ่นพี่คือของ
อย่า
ลูกสุดท้ายที่รู้นะเขาเป็นอาจารย์แล้วนู่น ฉันเชื่อนะว่าชิงช้าต้องมีมนต์ขลัง ขนาดฉันนั่ง หลังเนี่ยฉันยังเคลิ้มเลยอ่ะ
โอ้
รู้แล้ววิธีหา n ยังไงพี่หย
มาใหม่ละอะไร
หา n
จริงๆ
ก็
ฉันก็ ไม่ได้ชอบ
โอ้โห ลงหู
ทำไมเราสองคนไม่ไป
อยากได้อะ เดี๋ยว เรามีตังค์ ผมเกลียดมากเลยไอ้ของ โอ้
แม่ฉันเคยบอกว่า
ย
ถ้าเวลาเหงาเนี่ย ให้มองดูดาวบนท้องฟ้า
ด่านชอบหาย
เขาบอกว่าเดาเอา
เข้า
พ่อแม่ฉันเนี่ย
ออฟรู้แล้วอันเนี้ยไม่ถูกเหรอ
หายอะ
เพราะว่ามันเป็นจำนวนที่ 6ใช่ไหม
ก็กำลังมองดาวอยู่
เนี่ยผมถึงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
แต่ พี่โอเขียน เนี่ยใช่ไหมอันนี้
เนี่ย มันจะหายอะ
ออฟหา n เนี่ยพี่โอมันไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ออฟก็เอาลองเอาอย่างอื่นมาคูณ
ฉันยังไม่เคยได้นั่งชิงช้าน่ะกับพี่กันเลยนี่หว่า
จัง แล้วเข้ามาอีกทีนะ
ตายแล้วฉันมีน้อยผู้อาภัพเพราะว่าแกไม่เคยนั่งชิงช้ากับพี่กันเลยต้องพาพี่กันกับนี้ไง สุกร์เลิกโสดนี่แกต้องชวนพี่เขามานั่งชิงช้าให้ได้นะเว้ย
น่าเบื่อจริงๆ
แกไม่เคยนั่งชิงช้ากับพี่กันจริงดิ พี่กี้ยังเคยนั่งเลย อ้าว แล้วแกจะเสี้ยมทำไมเนี่ย เอ้าแกเคยนั่งไม่ใช่หรอ แกเคยนั่งเหรอฉันยังไม่พูดเลยตรงนั้นเอาเหรอ
ค้างอีกอ่ะเข้าไป
โอ๊ย ลากมาทำไมที่มินิมาร์ทเนี่ยฮะ เออเอออ๋อก็ซื้อสบู่ไง สบู่ โอ้โห สบู่บนห้องมีตั้งเยอะแยะ หรอ ฉันไม่เห็นเลย สบู่สบู่สบู่
เนี่ย
อย่าบอกนะว่าแกลากฉันมาเพราะ
เฮ้
ถูกต้องค่ะ เรื่องแกกับเก่านี่สนิทกันยังไงกันอะ
แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อะไรยังไงเราไม่มีอะไร
ด่านหายอะด่านหายด่านหาย
หืมไม่ต้องมาใส่เลย แกก็รู้ว่าเก่ามันชอบแก แล้วตอนนี้แกก็ไม่มีพี่กันแล้ว ฉันว่านะ เดี๋ยวเก่ามันต้องมาชวนแกไปงานศุกร์ฤกษ์โสดคืนนี้แน
เฮ้
่ บ้านะแกไม่ชวนหรอก ๆมันจะเริ่มจากประโยคที่ว่า เออโดนัทคืนนี้เธอว่างไหมอะ
เออโดนัท คืนนี้ว่างไหมอะ
ช่างเถอะนะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ